รวยด้วยฮวงจุ้ยเชิญครับมาคุยได้กับอาจารย์ อาจารย์ธนากร ตันอาวัชนาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดวางตำแหน่งที่ทางและฮวงจุ้ย คู่หูของอาจารย์ก็มาเธอชื่อว่าปลาและคุณจินดาพร เธอสวยร่างอรชรจะพาคุณจรไปชิมทั่วไทย ทุกร้านและภัตตาคารเธอไม่เกลียดค้านจะพาคุณไป อร่อยได้อย่างมั่นใจแถมรวยได้ด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ใช้ผัดใช้จิ้ม ใช้ลงไปคลุกทำแทนก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเตี๋ยวกับข้าวอะไรได้หมดเลยอร่อย
ทีนี้หมดห่วงแล้วล่ะครับว่าชีวิตคุณจะขาดรสชาติเพราะมีซอสพริกบายตอส
เออ แม่
จากนี้ไปชีวิตจะมีรสชาติ ดียิ่งขึ้นครับเพราะ Make by ตอสซอสพริกพริกเย้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้ามาสู่รวยด้วยฮวงจุ้ยครับ
และสิงห์อร่อยนอกบ้านค่ะ
เราก้าวเข้ามาปีใหม่อย่างปลาเนี่ย
อุ้ยก้าวมาเดือนหนึ่งแล้วค่ะอาจารย์คะก้าวมาเยอะมากเลย
<laughs> มันจะเป็นตรุษจีนแล้วนะ
ใช่เอ๊ะตรุษจีนวันไหนนะอาจารย์ปีเนี้ย
ครับ ครับวันที่ห้ากุมภา
โอ้ก็ใกล้แล้วล่ะค่ะ
ครับ
นี่
ทีนี้เรามาถึง การดูร้านอาหารหรือการดูในสิ่งแวดล้อมทั้งหมดปลานะ
ค่ะ
เราก็ต้องดูว่าบางอย่างนะเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย เหมือนดูง่ายๆวันนี้ปลาพามาร้านนี้ใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วปลาเห็นถังนี้ไหม
เห็นเห็นเห็น
อ่าถังนี้ไหม
นี่มันเหมือนปูน
อ่าอ่า
วางไว้เราทำเป็นบ่อน้ำเปล่าก็ไม่รู้
<coughs> แล้วแล้ว แล้วแล้วเห็นนี่ไหม
อุ้ยคล้ายกันเลยอ่ะ
เนี่ยคือเขาวางไว้เนี่ยมันเป็นของเทศบาล
อ๋อ
ใช่ไหม
เอาเป็นว่าถ้าร้านน่ะ
เราทำอะไรไม่ได้เลย
ร้านเราอาจจะอยู่ใกล้กับบริเวณที่เป็นสาธารณะ ซึ่งมันเป็นของรัฐ
ครับ
เราทำอะไรไม่ได้
ใช่ ใช่นี่แหละครับ
แล้วเราจะปรับอะไรได้ไหมคะ
เนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องดูว่าเราทำของเหล่านั้นอย่าให้ดูเป็นถังขยะ ให้เป็นดูสิ่งที่รู้สึกว่ามันอยู่กับเราและมันมีคุณค่ากับบ้าน
อ๋อ อืม
ใช่ไหมฮะเอาละปลามาลองดูภาพบ้านนี้
ยังไงอะ
ครับถ้าตรงเนี้ยถังเนี้ยเราจะทำให้มันดีขึ้นน่ะ
ถ้าเป็นปลาไม่ปรึกษาอาจารย์นะ
อ่า อ่าอ่า ครับ
คืออยู่ๆก็มีไอ้นี่อยู่หน้าบ้านเราปลาก็คิดว่าปลาอยากจะเอามาเป็นที่วางของเลยเช่นเอาต้นไม้มาวางเก๋ๆกระถางตรงนั้นก็มาเรียงให้มันสวยงาม
อ่าอ่าปลาจะทำไง อืม อืมอืมอืม อ่า ครับ
หรืออาจจะทำจัดสวนเล็กๆเรียกว่าใครมายืนมองอุ๊ยดูเก๋ดีอะไรเงี้ย
อืม อ่า
เอาของที่ดูเหมือนไม่มีคุณค่าแต่สร้างดูให้มีประโยชน์ทางสายตาอะไรเงี้ย
ครับ ครับ แล้วก็สอดคล้องกับต้นไม้ใบหญ้า
ใช่
ครับนี่แหละครับฮวงจุ้ยมันคือเรื่องราวอย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่เกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราเป็นตัวเรานะเราต้องมาสัมผัส
อ่ะสวย อืม
เราเห็นมันทุกวันนะ
เออ
ถ้ามันมีความสุขเราก็มีความสุขตาม
ใช่ค่ะ
เอาละวันนี้ปลาพามาที่
อำเภอเสนาค่ะ
ครับ
และตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านที่ชื่อคล้ายๆกับตัวอำเภอนะแต่ฟังให้ดีนะคะชื่อร้านเสวนาคาเฟ่ค่ะ
ชื่อว่า มันจะมีเนี่ยหนึ่งเก้าสามเจ็ด
ก็เป็นแบบเขาบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งอำเภอนี้ค่ะ
ไม่เป็นไร
อำเภอเสนาคืออยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
โอ้โหค่อยๆเน้นค่อยๆเน้นผมว่านะเราพักกันสักครู่ดีกว่าเพราะว่าเข้าช่วงแรกเราก็คุยเรื่องฮวงจุ้ยกันเลยแหมรู้สึกมันมันคึกคักขึ้นครับอันนั้นปลาพักกันสักครู่นะ
<chuckles> กลัวพูดผิดอ่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ อืม เดี๋ยวอาจารย์ไปดูทำเลนะเพราะร้านนี้อย่างที่ปลาบอกนี่ไม่ใช่จุดที่อาจารย์
ครับ
ต้องแก้อย่างเดียวนะมีจุดดีๆที่น่าสนใจด้วย
ครับ ฉะนั้นสำคัญมากที่สุดในช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ยต้องติดตามให้ดีคุณปลาไปเรื่องอาหารแล้วกัน
ค่ะ เดี๋ยวต้องบุกครัวค่ะอาจารย์
ผมจะเดินสัมผัส บรรยากาศนี้ลองดูว่าเผื่อมีคนอยุธยาอยู่แถวนี้ได้
จะไปสอบถามอะไรอะ
จะได้ จะได้คุยกับเขาหน่อย
อ๋อเชิญเชิญอาจารย์เดี๋ยวปาไปที่ครัวดีกว่า
นะครับโอเค พักสักครู่ครับ
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ท่านผู้ชมครับเราเข้ามาสู่ช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ยในกฎเกณฑ์ข้อแรกของการมาดูสถานที่เนี่ยครับถ้าเราสามารถสำรวจเขาเรียกว่าสำรวจ พื้นที่นั้นประวัติพื้นที่ที่ดีเรารู้ได้เราสามารถดูฮวงจุ้ยได้ลึกซึ้งครับผมก็เดินดูบรรยากาศทั้งหมดในร้านนี้แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูสภาพชัยภูมิแวดล้อมถ้าเราเจอผู้คนแถวนี้ก็ถือว่าโชคดี คุณลุงครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ผมมาถ่ายรายการรวยด้วยฮวงจุ้ย
อ๋อ
คุณลุงเป็นคนแถวนี้เปล่า
ที่ร้านเนี่ย ครับ อยู่แถวนี้แหละครับ
ครับเป็นคนอยุธยานะ
คนอยุธยาเลยครับ
แม่นี่โชคดีเลยครับ
ฮะ
ผมกำลังสงสัยอยู่
ครับ
ไอ้ทางน้ำนี่นะ คนคนจีนนะเขากลัวทางน้ำพุ่งชนทางน้ำจากไปอะไรเนี่ย
คือกลัวสามแยก
อืมครับ
ส่วนมากใช้กลัวสามแยกนะฮะ
ครับ
ผมจะเล่าประวัติของแม่น้ำสายนี้ให้ฟังว่า เส้นนี้คือแม่น้ำน้อย
อ่า
สายนี้เนี่ย
ครับ
มาจากอำเภอผักไห่
ครับ
นะฮะ แล้วเลี้ยวซ้ายนี่จะไปอำเภอบางไทรออกเจ้าพระยา
อ๋อนี่ออกไป
ออกเจ้าพระยา
แปลว่าน้ำไหลจากนี่แล้วไปโน่นเล่ย
ใช ฮะ
ครับ
ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็จะไปเจ้าเจ็ดนะ
ครับ
ไปประตูน้ำเจ้าเจ็ดแล้วไปออกสุพรรณบุรี
ครับ จุดตรงนี้ก็คือเป็นจุดศูนย์รวม
ฮะ
ที่มาเจอกันก่อน
เป็นแยกฮะ
ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าสามแยกมโน สามแยกอ่ามโนรา น่าจะสามแยกมโนราฮะ
มโนราเหรอ
สมัยก่อนมีศาลเจ้าตรงนี้
มัน ผมถึงมาดูเอ๊ะข้างหน้านี่มันมีสถานีตำรวจ
ครับ
ถูกไหม
นี่เป็นสถานีตำรวจเก่านะ
ครับ
เก่านะฮะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วนี่เก่า แต่เขาอนุรักษ์ไว้
แล้วเขาให้คุณลุงมาอยู่ที่นี่ป่ะ
ก็ให้มาคอยดูแล
อ่านี่คือ
มาดูที
สภาพด้านโล่งสำหรับร้านนี้ใช่ไหมพอมาสำรวจร้านนี้ทั้งด้าน
อ่า
ขวาเนี่ยมีถนนที่ถนนไปไหนเนี่ย
อ่าถนนอ่าเขาเรียกว่าถนนเลียบคลอง เลียบแม่น้ำถนนเลียบแม่น้ำไปนิดเดียวแค่แค่สักกิโลเดียวกิโลกว่าแค่นี้ละฮะ
อ๋อ อืม ครับ เพราะเรียกว่าไอ้อันนั้นเป็นอะไรคล้ายๆ
อันนั้นเป็นที่ว่าการอำเภอ
อำเภอ อ๋อเก่าแก่เหมือนกัน
ยังปัจจุบัน อันนี้ปัจจุบัน
อ๋อแปลว่าที่ตรงนี้
อืม
หน้าร้านของเขาเนี่ยเป็นที่ศูนย์รวมของ
ประชาชน
ประชาชน
ที่เดือดร้อน
แล้วกระแสน้ำก็มาอยู่ตรงนี้
ครับ
เฮ้ยทำเลดีอ่ะ
เส้นแม่แม่แม่น้ำแม่น้ำน้อยเนี่ยถ้าห้าหกสิบปีที่แล้วเนี่ยเป็นเส้นเลือดใหญ่
ครับ
เพราะว่าเรายังไม่มีถนนเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อ
เราต้องสัญจรด้วย
ครับ
ทางเรือ
คนอยุธยาเนี่ย เขาบอกว่าคนอยุธยาเสน่ห์แรง
ไม่ใช่หรอกครับ ส่วนมากมีเมียคนละสี่ห้าคนนะ ไม่แรงเท่าไหร่ครับ ไม่แรงเท่าไหร่
เออทำไงผมจะได้เป็นคนอยุธยาบ้าง
ก็มาหาสะใภ้แถวนี้สักคนก็แล้วกัน เดี๋ยวจะแนะนำให้
โอเคขอบคุณครับเอาเรามาตรงนี้ครับ
ครับ
มาตรงนี้เรามองเข้าไปในบ้านเลย
ครับ ครับ
นะฮะพอมองเข้าไปร้านตรงนี้ เขาเปิดเทอร์เลสข้างหน้า
อ่าฮะ
นะฮะ
ครับ
นี่คือเขาก็สร้างทางของเขาเพราะตรงนี้มันเป็นที่ของ ชาวบ้านนี่เป็นใช่ไหม
อ่าของสาธารณะที่สาธารณะฮะ
ไม่สามารถมาวางโต๊ะได้
ไม่ได้
อ่ารถก็จะวิ่งผ่าน
ไม่ได้ ต้องใช้ร่วมกัน ใช้ร่วมกัน
ครับอันนั้นเขาก็แทนที่จะปิดหน้าร้านตรงเขาก็เปิด step นิดหนึ่ง
ครับ
คือการวางฮวงจุ้ยที่ดี
ยกสเต็ป
นะฮะถูกฮะแล้วก็
อืม
เนี่ยรถมาอย่างนี้นะครับแบบรถกำลังมาเนี่ยมาภาพเนี่ย เขาเปิดประตูนี้รับครับ
อืม แสดงว่าจุ้ยเขาดี
ผมว่าร้านนี้ใช้ได้เลยครับนี่ครับขอบคุณคุณลุงนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าข้างในครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมครับปล่อยให้คุณลุงแกดูน้ำอย่างนี้นะครับด้วยความเป็นชาวอยุธยาน่ารักน่ารักเชิญครับ
อยากให้ ครับผมฮะสวัสดีครับผมครับ ครับ
เอาละเข้าร้านแล้วผ่านคุณลุงไปเจอเจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับผม
เอ่อ คุณอุ๋มนะคะชื่ออุ๋มค่ะ
คุณอุ๋มนะโอ
เป็น
้ เมื่อกี้ผมดูข้างล่างสัมผัสบรรยากาศแล้ว เราหันทิศทางกับเราเปิดประตูเนี่ยล้วนแล้วแต่ถูกถ้าเปิดประตูนี้รับน้ำคนมาจากน้ำไม่ได้
ค่ะ
แล้วการวางเนี่ยเก่งมากครับ ตรงมุมนี้ไม่เข้าแล้วเราเปิดทางนี้เห็นไหมฮะ
ค่ะ
แล้วคนก็เข้าเลย นี่นี่นี่คือโจทย์ที่ว่าหน้าร้านนั้นเป็นจังหวะที่ดี จะมีเสาไฟอยู่หน้าร้าน แต่ก็ไม่ได้
ค่ะ
มีปฏิกิริยาเพราะห่างกันขอเข้าร้านครับ
อ๋อ ค่ะ เชิญค่ะ
ครับ แหมพอ ข้างในติดแอร์เย็นสบายเลยนะเนี่ย <laughs> ครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคนส่วนมากชอบนั่งห้องแอร์กันนะคะ
เนี่ยทุกครั้งเวลาเราเข้าประตูเหมือนเราปากพอกินพับเนี่ยตรงนี้โล่งไม่มีอะไรขวาง
ค่ะ
แปลว่าจุดที่ดีแล้วยังมีบันไดขึ้นข้างบนนะครับ
ค่ะ
ตัวขั้นบันไดนี้ถ้ามันไหลแล้วตรงประตูแสดงว่าเงินเก็บไม่อยู่
อ๋อ
อันนี้ไม่ตรง
ค่ะ
นะคือจุดที่ข้อดี
ค่ะ
แล้วเข้ามาถึงจะเจอเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์นี่สามารถมองลูกค้าได้แปลว่าเตรียมพร้อมต้อนรับที่ดี อันนี้คือจุดที่ที่ที่ถูกนะครับอันนี้คือครัวถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสามารถมองเห็นไปที่เตาได้ อันนี้คือข้อดีตรงท้าพิสูจน์เลยว่าครัวเรานั้นนั้นสะอาดสะอ้าน
ค่ะ
แล้วก็อาหารนั้นมั่นใจกับความอร่อยนี่คือตรงครัวที่ดีครับ
ค่ะ
อันนี้ข้างบนนะผมยังไม่ขึ้นข้างบน
ค่ะ
ขอมุมนี้หน่อยครับ
ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
นะครับ ครับ ใครเป็นคนจัดตรงนี้ครับ
อ๋อ ตอนนี้คือต้องยกความดีความชอบให้พี่เขยเลยนะคะ เพราะพี่เขยเขาเป็นคนออกแบบทุกอย่างให้ร้านนี้อะค่ะ
เหรอ ครับ ที่สำคัญที่สุดเวลาทำระเบียงต้องเปิดประตูรับอันนี้เขาทำประตูไว้เพื่อรับถูกไหมครับและมาตรงนี้อีกครับนี่ไงครับตรงนี้เป็นที่โล่งและระเบียงข้างนอกไงครับ
ค่ะ ค่ะ
แปลว่าเราสามารถออกไปได้อีกนี่คือการวางร้านอาหารแต่ไม่ใช่บ้านอยู่อาศัย
ค่ะ
ที่นี่อยู่อาศัยด้วยไหม
ไม่ค่ะ
ครับอันนี้ถูกแล้วครับดังนั้นท่านผู้ชมครับเวลาเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านอยู่อาศัยกับร้านค้านั้นจะแตกต่างกัน ร้านค้านั้นวุ่นวายหน่อยเหนื่อยหน่อย แต่ก็มีลูกค้านี่คือที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
เนี่ยนี่คือจุดเพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยที่นี่ผมให้นะ ผมให้ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับแปลว่าสภาพ บริวาร กับลูกค้ามันจะสัมพันธ์สัมพันธ์กันท่านผู้ชมครับเราจะพักกันสักครู่ครับ
ค่ะ
ดูนะครับว่าทำเลที่นี่ถ้าคุณมานั่งแล้วจะรู้สึกว่ามีความสุข มองแล้วทุกอย่างบรรยากาศที่เห็นนั้น คนชอบเรื่องราวเก่าแก่ของ อยุธยาก็จะพบลำน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อยากมีที่โล่งก็จะพบที่จอดรถสะดวกมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ที่จอดรถสะดวกสบายมากค่ะ
ครับ อันนั้นเราพักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวไปช่วงสิงห์อร่อยนอกบ้านครับผมครับ
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเรากลับมาสู่ช่วงของสิงห์อร่อยนอกบ้านนะคะเราอยู่กันที่ชั้นสองของร้านเสวนาอ่ะน้องอุ่มคะที่นี่คือร้านอาหารแนวไหนคะ
เอ่อก็เป็น Retro Fusion นะคะเราก็ขายอาหารตามพื้นบ้านก็มีแล้วก็เป็นสไตล์แบบว่ายุโรปนิดนึงก็
อ๋อ อ๋อนี่เป็นบรรยากาศที่น้องอุ่มจงใจให้เป็นแบบนี้ไปเลย
ด้วยค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าคือเราอยากจะให้ข้างบนข้างแยกข้างบนระหว่างข้างบนและข้างล่างนะคะข้างบนนี่เราจะไปเน้นไปทางแบบบ้านๆหน่อยอะค่ะให้แบบว่ามีมีกลิ่นอายของชนบทเน้น
อ๋อ อื ม อันนี้น้ำอะไรคะ
อันที่น้ำมะม่วงค่ะเป็นมาใช้มะม่วงเอ่อน้ำดอกไม้เราใช้มะม่วงสด
อุ้ย อืม
เป็นไงคะรสชาติสดชื่นเนาะ
หอม สมกับที่บอกว่าใช้มะม่วงสดเพราะมันกลิ่นมะม่วงเต็มๆไม่ผสมอย่างอื่นนะคะแค่วิวนะคะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งอิ่มวิวนะคะเพราะของดีของอร่อยของร้านนี้ยังอยู่ค่ะแต่ว่าน้องอุ๋มจัดให้เราไปถ่ายทำที่ชั้นหนึ่งนะคะซึ่งเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วก็มีที่นั่งที่เก๋ไม่แพ้กันนะคะเดี๋ยวลงไปเจอกันที่โต๊ะอาหารเลยนะคะอืมเป็นไงคะอาจารย์มานั่งมุมเก๋ที่สุดเลยนะ
ค่ะ
มาให้ผมดูรอความอร่อยอยู่
อาหาร รอไม่นานค่ะเพราะว่าน้องอุ๋มจะแนะนำแล้วเมนูแรกน้องน้องอุ๋มให้แนะนำอะไรคะ
อันนี้คือผัดไทยกุ้งแม่น้ำนะคะจุดเด่นของมันนี่คือผัดน้ำผัดไทยเนี่ยอุ๋มคิดน้ำคือสูตรของซอสผัดไทยขึ้นมาเองนะคะเป็นสูตรของร้านเรา
จริงเหรอ
ซอสผัดไทยต้องบอกว่ามีอยู่ที่อังกฤษตั้งแต่
ครับ
ใช่ค่ะตั้งแต่
แรกค่ะ
อ๋อเห
แรกใช
เพราะน้องอุ๋มเนี่ยเปิด่ร้านอาหารที่อังกฤษมาตั้งสิบสี่ปี
รอ อ๋อเหรอ
ใช่นี่ไงคะให้กุ้งตัวใหญ่เต็มตัวเลยนะอาจารย์นี่เขามีกุ้งตัวเล็กให้ด้วยนะ
อื ม
ใช่
อืม
เป็นไงคะอาจารย์
เพราะว่า
อร่อยใช้ใช้น้ำใช้น้ำมันอะไรอ่ะอืม
ผัดไทยนี่ อาจารย์เขาเรียกใช้ซอสค่ะ
<laughs> ไรซอส
น้ำ
บางทีคนแก่พูดไม่ถูก
อืม
นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะอือหือ
<laughs>
อืม
อร่อยกว่าที่ร้านดังนี่นะ อืม
คนละแนว
คนละคนละแบบใช่ไหมคะ
บอกได้เลยว่า
อร่อย
แถวร้านในกรุงเทพที่ดังๆนะ
ใช่ใช่ที่บอกว่านี่ไม่เท่าเขาเลยอ่ะ
เราชอบอย่างนี้มากกว่า แล้วนี่
เออ
ขอบคุณค่ะ
คือจานเครื่องปรุง
ค่ะ
เผื่อว่าท่านผู้ชมอยากจะเติมให้มันแซ่บให้มันเผ็ดมากกว่าเดิมนะ อ่ะน้องอุ๋มเมนูต่อไป
เอาเมนูต่อไปอันนี้ขอแนะนำซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งนะคะ
ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งขออนุญาตเลยนะ
น้ำผึ้งค่ะ ค่ะ
ซี่โครงเขาใหญ่มากนะท่านผู้ชม แล้วเขาก็อบน้ำผึ้ง มีสูตรแบบไหนอะ
ก็เราก็ใช้
นี่นี่
พวก ingredient เนี่ยเราก็ใช้พวกเอ่อสมุนไพรไทยใส่ลงไปด้วยคลุกเคล้าให้แบบนะให้ก่อนที่เราจะเราหมักใช้เวลาหมัก
อืม อืม ก็คือต้องมีเครื่องนิดนึง
เอ่อเหมือนกับหมักทิ้งไว้ก่อนค่ะ
อ่า
เป็นหนึ่งหนึ่งคืนแล้วก็เราก็
หยิบกันเลย
หอมอ่ะ
ค่อยเอามา ตุ๋นใช้เวลาตุ๋นเพื่อให้แบบมัน
อ๋อต้องมาตุ๋นอีกนิดนึงก็มันถึงเขาเรียกว่ามันถึงร่อน
มาตุ๋นอีกค่ะ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
นี่ อาจารย์ปาขออนุญาตนะ
โอ้โห
ท่านผู้ชมคะ เราใช้มือหยิบเลยนะคะ อือฮึ
ไม่ได้
อืม
เอ่อถ้าจะทานก็แบบถ้าอยากให้แซ่บหน่อยก็เราก็ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
รสชาติโอเคเลย
โอเค
โอเคเลยครับ
อือหือ อืม
อร่อยนะ
เป็นไงคะ
แซ่บกำลังดีอ่ะน้ำน้ำจิ้มอ่ะ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมีอีกเมนูหนึ่งค่ะ ท่านผู้ชมคะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้คือ เอ่อกุ้งราดซอสมะขามนะคะอันนี้คือกุ้งแม่น้ำนะคะ
อ่า ที่
มาอยุธยาต้อง
กุ้งใหญ่ทั้งนั้นเลย
ต้องทานกุ้งใช่ไหมมา
ต้องทานกุ้งค่ะ
มาอยุธยาต้องทานกุ้ง มาเสนาก็ได้ทานกุ้งเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นอาหารค่อนข้างโบราณ เพราะซอสมะขามเนี่ย สูตรนี้เป็นสูตรของคนโบราณทำนะ เดี๋ยวเรามาดูจานนี้ต่อไปค่ะ
อันนี้คือปลาหมึกนึ่งมะนาวนะคะอันนี้เป็นไฮไลท์ของร้านเลยเพราะว่าใครมาต้องทานเพราะว่าเขาบอกว่าปลาหมึกตัวใหญ่
โอ้โห มันใหญ่จริงๆอะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ปาก็งงว่าที่นี่ตัวใหญ่มากเลยนะ
นอน
อาจารย์
นอนในจานสวยน่ารักด้วย
ใช่ ไม่อยา
<laughs>
นอนรอ
กจะตัดเลยนี่
เอาเลย
ปลาหมึกนึ่งมะนาวนี่เขาก็ต้องชิมน้ำที่เขาราดนะ ว่าโอเคไหม นี่ อืม
เป็นไงคะรสชาติแซ่บ
ผม ปลาชิมผมต้องกลืนน้ำลายแทน
<laughs> แบบอยากแซ่บมาท่านผู้ชมต้องบอกว่าน้ำจิ้มที่ราดบนปลาหมึกเนี้ยลงตัวได้มากๆ
<laughs> เออ
คือมันอย่างที่บอกไม่โดดไปด้านใดด้านหนึ่ง แต่เป็นความว่ากลมกล่อม
ฟังแต่ ฟังแต่ปาก
เชิญเชิญ
ขอหน่อยนะนะ
ก่อนที่อาจารย์จะชิมนะคะ แปลว่าเรา
แต่ผมขอชิ้นนี้เลยทั้งชิ้นเลย
ให้คุณอุ๋มมาแนะนำเมนูต่อไปดีกว่า เมนูนี้น่ากินด้วย
ค่ะเมนูต่อไปคือ
อันนี้ อันนี้
เนื้อย่างโคขุนจิ้มแจ่วค่ะจะเป็นผสมผสานกับแบบ
อ่า เนื้อย่างนี้ต้องบอกนะ ถ้าท่านผู้ชมเปิดเพจจะเห็นนะ เขาการันตีเขารีวิวจานนี้มากว่าอร่อยอร่อย แล้วถ้าเป็นหมูมีไหม
มีค่ะเรามีหมูเหมือนกันค่ะ
นะเป็นหมู นี่ แล้วเมื่อกี้ก็บอกนะคะว่าเราจะต้องมีน้ำราดน้ำซอส น้ำจิ้มแจ่ว แต่ถ้าเราลองไม่ราดนะ ลองลองดูแบบเดิมก่อน อาจารย์จะลองแบบจิ้มไหม
ปลาคุณอุ๋มเดี๋ยวผมขอดูหน้าแม่ครัวหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ฮะ
ครับ
เอะแต่ไม่ทราบว่าแม่ครัวของเราจะอนุญาตหรือเปล่า
อืม
โอ้โหนี่ รสชาตินี่มันสุดยอดมากเลย
<laughs> เป็นไงคะ อ๋อขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดมากจริงๆเนี่ย
เป็นไงคะเนื้อย่างเนื้อนุ่มใช่ไหมคะ
เนื้อนุ่ม น้ำที่ราดข้างบนนี่เป็นน้ำอะไรอ่ะ
อืมก็เราก็คิดสูตรอุ่มไม่คืออุ่มคิดสูตรมาเหมือนกัน
นะอย่าถามมากเลยเขาต้องอมไว้บ้าง
อืม อ่ะมาดูจานนี้ดีกว่า
อันนี้คือ ปลาช่อนต้มโคล้งปลาช่อนนะคะ
โอ้โหนี่ปลาช่อนเขาเป็นตัวใหญ่นะ
ปลาช่อนทอดกรอบ
แล้วก็ให้มาชิ้นเบ้อเร่อเลย ต้องบอกว่ามาอยุธยานะคะนอกจากกินกุ้งเนี่ยเขาก็ต้องกินปลา
ปลาใช่ค่ะ
เพราะว่าปลาแม่น้ำ อืม
เป็นไงคะกลมกล่อมไหมคะ
เปรี้ยวกำลังดีค่ะแล้วก็เครื่องที่ใส่มาเนี่ยเยอะ ก็เป็นเมนูต้มเขาเรียกว่าให้ใคร เผื่อฝืดคอเนาะก็มีน้ำน้ำมานิดนึง
คือเมนูอาหารของร้านเราเนี่ยเราจะใช้แต่แบบวัตถุดิบที่ดีพริกขี้หนูที่เราใช้นี่เราก็ใช้พริกขี้หนูสวนแท้
ปลา ครับ อืม
มะนาวเราก็ใช้มะนาวสดคั้นสดเรา
อ๋อ อืมก็นี่แหละเคล็ดลับ
คือจุดเสน่ห์ของร้านเราที่เราจะ
อ่า
ทำให้อาหารรสชาติกลมกล่อมใช่ค่ะ
ของเราได้รสชาติ ดีตลอด
นี่พอพูดถึงตรงนี้ทำให้นึกถึงตอนต้นที่คุณลุงข้างหน้าแกบอกให้ฟัง
ว่า
ทำอย่างเนี้ยนะ อยากหาแฟนเป็นคนอยุธยาและทำอาหารอร่อยอย่างนี้
โอ้อาจารย์อยากหา
จริงๆเพราะว่าคุณ
อยากหาภรรยาอีกคนออกอากาศขนาดนี้เลยเหรอคะอาจารย์
ไม่ไม่ไม่ผมบอกว่าเฮ้ยเขาคุณลุงแกแนะนำมาถูกพูดถูกว่าถ้าอยากรู้นะ
อ๋อ คือเขาอาจจะแนะนำแต่ไม่ต้องเป็นต้องทำตามก็ได้นะคะอาจารย์นะ
มากินที่นี่เลยดีกว่า
ใช่เพราะว่าคุณอุ๋มเนี่ยดูแลเองทุกรายการค่ะ
มาร้านเราก็จะเจอแบบนี้เหมือนที่
อืม
พี่ปามาทานเลยค่ะ
โอเค งั้นท่านผู้ชมก็เตรียม ฟังจากคุณอุ๋มเลยนะว่าร้านเสวนาคาเฟ่เนี่ยเขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ค่ะร้านเสวนาคาเฟ่นะคะเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสามแล้วเราก็มีเบรกแล้วเปิดอีกทีหนึ่งห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะคะ
อ่า โอ้โหทั้งห้าทุ่มงั้นนอนดูดาวข้างบนดีกว่าบรรยากาศข้างบนนี่เรียกว่าบรรยากาศดีมากเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วเขาหยุดทุกวันจันทร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โทรมาจองโต๊ะดีกว่านะคะอ่าที่เบอร์
ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า สาม หก เก้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือว่าจะ inbox มาที่ Facebook ของเสวนา สองสี่แปดศูนย์ นะคะ
กาแฟก็อร่อยเค้กก็มีนะอาจารย์
มีได้สองช่วง
เรียกว่าเป็นทั้งคาเฟ่
ครับ
and restaurant นะคะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะต้องไม่พลาดแบบเราเราแนะนำของอร่อยให้แล้วนะคะแต่ว่าสิทธิพิเศษที่คุณอุ่มจะมอบให้ท่านผู้ชมนะคะ มาเสนาไม่ลืมแน่นอน
ค่ะ ถ้าใครดูรายการนี้นะคะ แล้วมาถึงร้านเสวนาแล้วบอกว่ามาจากรายการ
สิงห์อร่อยนอกบ้านเออ
ค่ะสิงห์อร่อยนอกบ้านนะคะทางเรามีโปรโมชั่นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้คุณลูกค้านะคะยังไงเชิญด้วยค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยของก็ไม่แพงอยู่แล้วนะยังลดให้อีกตั้งสิบห้า
นี่ ใช่ อาหารที่นี่ไม่แพง แต่ให้ตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ท่านผู้ชมคะ ของดีก็ต้องมีวันหมดเขตนะคะ เราหมดเขตเมื่อไหร่คะสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้
ใช่หมดเขตนะคะวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ
นี่
ค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชม
ครับนั้นปาต้องมอบของขวัญให้แล้วครับ
ลงตัวขนาดนี้ก็ต้องมีของดีให้แน่นอนค่ะ นี่แหละค่ะ ผลิตภัณฑ์จากสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ มอบให้แล้วก็ซอสตอสมอบให้ด้วยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะนี่ซอสนี้อุ่มใช้อยู่เหมือนกันนะคะที่ร้านใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อที่ร้านใช้นี่อยู่แล้ว อ้าวเมื่อกี้ที่เรากินจิ้มแจ่วต้องมีส่วนผสมของซอสตอสแน่นอนนะอาจารย์
อ่าฮะ
เออ
นี่ทั้งหมดเลย Snowy You น้ำสิงห์นะคะมอบให้
ขอบพระคุณมากค่ะ
ยืนยันความอร่อยกับทำเลที่ตั้งสบายสบายพร้อมกับมอบประกาศนียบัตรช่วงสิงห์อร่อยนอกบ้านให้ด้วยครับ
โอ้
ขอบพระคุณมากค่ะ
โอเคเลยค่ะอาจารย์
เยี่ยมครับ
วิวดีรสชาติดี
วิวดี อาหารอร่อยผมต้องมามาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีก
มาเพื่อหาภรรยาใหม่
ไม่ ไม่ใช่ไม่อาหาร
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยป่ะ อ๋อ เอาล่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็พูดเล่นกันนิดหน่อยนะคะเพื่อจะได้ให้ท่านผู้ชมได้ขำๆกันนะคะ
ครับ
ชีวิตอย่าคิดมากค่ะ นี่
ขอให้โชคดีมีความสุขซิงเจียอยู่อีสิ่งนี้พวกชาย
หัวใช้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห วิว
เราตอนตอนตอนเย็นๆเนี่ยค่ะก็จะมีคนมาตกปลากันนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะมีคนมาตกปลาตกกุ้ง
อุ้ยน้องอุ๋มอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
เครื่องโม่ข้าว
อันนี้คือโม่ข้าวค่ะมาใช่น้องก๊อตเดี๋ยวหนูต่อโต๊ะให้เลยลูก
ในอดีตใช่ไหม อืม
เดี๋ยวเราต่อ